ไม่มีครับดูไกลๆก็รู้ นี่ครับดำๆมาแต่ไกล ไม่ใช่ไหมเอ่ย โอ้ใช่แล้วครับ สองตัว เก็บเลยนะครับสองตัวครับ ตกตัวครับ เอามันกัด มันจะมากัดนะครับ ตัวนี้ไปไหนไม่รู้ อ๋อนี่ครับ ไต่มาหาผมเนี่ย นี่ครับ บากก็มันเกาะแน่นกว่า ครับไต่ตามมือเดี๋ยวก็จะบินอีกครับ ใส่ลำบากแท้ เข้าไป เข้าไปเข้าไป มันจะออกมาอีก ครับเรียบร้อยครับ เราไปหากันต่อเลยครับ วันนี้ก็ ขับรถหาเป็นจุดเป็นจุดกันไปนะครับเมื่อกี้จุดนี้ก็ ไม่มีผมก็เลยขับต่อมาจน เจอใส่ ต้นนี้นะครับ อยู่ข้างทางเลย ลองนับดูครับมีกี่ตัว นี่หนึ่งตัวครับ นี่อีกหนึ่งตัว สองตัวกับผีเสื้อแล้วก็ข้างล่างอีกตัวนึงครับ ข้างล่างอาจจะมองไม่เห็น อาจจะเถาวัลย์อาจจะบังอยู่ครับ จะอ้อมไปอีกด้านหนึ่งเนาะ อ้อมมาอีกด้านครับ ตัวข้างล่างครับ เห็นหรือยังครับ สามตัวตัวผู้ทั้งหมดเลยครับ เขายาวไม่มีเลย เก็บครับ หล่นละ นี่ครับ อีกตัว นะครับ มันจะออกชุดเดียวกันน่าจะพ่อแม่ตัวเดียวกันนะครับ เอาสั้นทั้ง3ตัว เดี๋ยวหาดูแรกนี้อีกแป๊บนึงนะครับ ครับมีต้นคามข้างล่างอีก ตรงนี้ไม่มีครับ มีอีก2ต้น มีไหมเอ่ยต้นนี้ ไม่มีครับ สองต้นนี้ก็ ไม่มีเหมือนกันครับ เราไปต่อกันนะครับ เห็นมาแต่ไกลๆนู่นอีก2ต้นนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่า นะครับ1ต้น2ต้น3ต้น ไม่มีวี่แววว่าจะมีสักต้นเลย อีกต้นหนึ่ง มันก็ไม่มี กวางมันก็อยู่เป็นโซนๆไปครับเป็นจุดๆไปครับ ถ้ามันมีทุกต้นผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่แล้วเนาะ ก็ช่วยๆกันลุ้นไปครับ ว่าเราจะเจอกันอีกไหม ตอนนี้ตามล่าหากวางโซ่งครับ กวางตัวโตๆเขายาวๆเพื่อเอาไปชนนะครับ ต้นนี้มีไหมเอ่ย นู่นฝั่งนู้นใช้สายตาเอาไม่ข้ามไปครับ ไกลจัด เพราะเราต้องเดินกันอีกไกลครับ กว่าจะได้ เจอแต่ละตัวละตัวเดินไปทุกต้นมันก็ไม่ไหว บางครั้งต้องใช้สายตานี่ครับ เห็นกันไหมครับ นี่ใช่เขายาวหรือเปล่า เป็นเขาสั้นครับ เก็บเลยก็แล้วกันครับเขาสั้น ไต่ออก ถึงตัวจะบินด้วย ไปเข้าไปเข้าไปได้แล้ว ตัวนี้มี2ตัวครับเราไปดูต้นข้างหน้าต่อ เราอยู่ในกระชังยังคิดจะบินหนีครับ สองต้นนี้มีไหมเอ่ย ไม่มีครับต้นนี้สวยออก แต่ไม่มีตัว ไปต่อครับ ต้นเล็กๆมีป่ะ ไม่มีครับ ต้องมองดีๆครับบางครั้งมันก็มีอยู่ติดกับเก็บติดดินเลยครับ ขึ้นจากดินมาประมาณสัก1 ฟุตอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ว่ามาอยู่ตรงกลางเพื่อ อยู่ตรงยอดตลอดไป สังเกตให้ดีๆครับ เดินวนมาเจอรถครับเดี๋ยวเรา ขับหาต่อกันไปอีก นะครับประมาณ10 กว่าตัว รถจอดนะครับพอดีเหลียบเห็น ดำๆอยู่ในพุ่มไม้ จะเป็นใบไม้หรือจะเป็นกว่างครับ นี่ครับไอ้เขายาว มีกี่ตัวครับ เป็นผีเสื้อสักตัวนึงเป็นกว่าง กว่าง2ตัวครับ ภาพไม่ค่อยชัดเลยเดี๋ยวปรับแป๊บนึงครับ มันชัดแล้วครับ ต้องเอาไปใกล้ๆครับถึงจะชัด เก็บไปก็แล้วกันครับ โหยาว พยายามจะไต่หนีครับไอ้เขายาว นี่ครับ ไปเข้าไปข้างในเลย ยาวตัวแรกครับ นี่ครับไปอยู่รวมกันข้างในแล้ว ตอนนี้ เราไปหากันต่อเลยครับ ครับผมก็ต้องทำเป็นตอนๆไปครับเพราะว่า ตอนประมาณ10 นาทีนี่ก็โหลดไปประมาณครึ่งวันนะครับกว่าจะเข้าไปได้เห็นกัน ครึ่งค่อนวันเลยครับ ถ้าทำคลิปยาวมันจะโหลดช้าครับบางครั้งเกิดไฟฟ้ามัน ดับมา มันก็ต้องเริ่มใหม่ครับ ต้องทำเป็นตอนๆไปเนาะ ก็ติดตามกันเป็นตอนๆไปครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ พอมีคลิปต่อไปมันก็จะขึ้นมาให้เห็นเนี่ยครับ ไม่ต้องหากันลำบากเนาะ